ลัดทางวน,นตกลัดทางมันดูสีฟ้สาสีฟ้าซาติพรไปซื้อเค้กวันเกิด,ดวนสบายดีพี่น,อน้องแม่พวกดอกค้างางามเลยพอแวะอีดีอีกครับจ่า,จาพี่นอ้องเค้กท่านละซื้อเลยอยากซื้อละลายเค้กท่านละซื้อไม่เค้กสีละลายเค้กท่านละซื้อกำลังจิบไปซื้อเค้กวันเกิด เดอเดเดอยกเบิ้ลยกระงวาสซอบันกะะได้งนี้เงินดกี่พี่น้องแหงขืนก่าเเลแห่งเขียนแห่งเขียน เงี้น noc. เเง้นักกันแลเด้าเอาเขามาอีกนิก็เละใช่ 見て。

ดอกกระเทีพี่น้าห้องติดฝนไปชมวงกว่าแล้วยังประเดี๋ยมายุอ้อเดินเดี๋ยังบ่ได้ไปเนี่ย ขนาดม้าหัตลาดกับตกอีกแล้วพี่น้องอยู่ตลาดซ่าเมื่อกี้ใส่ฝนก็ยังตกคือเก่าโอ้ยมง่ายด้วยนาะโต๊ะแค่มาดอกง่ายแต่ดอกเนี่ยเ็ดละงหเวเทศปว๋พี่น้องง่ายไงสมผ้ามือน่ะละงหัวขาโอ้เป็นทงนะไรแห้งเลยพี่น้องนี่กระดูกการเพชร เพชรละงูเพชรละงูทุกคนปตาเฮ็ดเพาะนะหลายแหงเลยวะมาดูเฮ็ดเพาะบัตบ้านเหรอบัวควายนี่ป่นไดตัวนี้ตัวที่ข้าจะท่านละล้างน้ำตัวนี้ล้างน้ำแล้วใหญ่หลายแหงเลยพี่น้องเฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะเปนกับหั่หูหววนะกระดดออะไรพี่น้องเฮ็ดหววหลายแหง เทปปวกเดปปวกเ็ดเพาะวันนี้จะมีเทปเพาะเทปปวกเ็ดเพาะปูกเขาจะล้างน้ำก๊นนี่อะไรฮงเทดเพาะเ้ปลัางนี้แล้วดูการเห็ดเห็ดตะไคร้แมงดาแมงดาแมงดาเท็เถึง เพชรนะเดี๋ยวแห้งเลยเผ็ดปวกเผ็ดปุ๊กเผ็ดมาพี่น้องรดูการเพ็ดเพ็ดเพาะลายแหงตุ๊กเคลาะมีหอดปลาดุ๊กปลาดิกกับมีด้วยทุกคนตามเะดาวไปมันจะซื้อ,อ,อยังกินหน้า ซื้ออยังเด้ซื้อเซนคาเปียกมาเถอะไอ้รัตเต้ต้มอะไรแมนอันนี้ต้มอ,อันนี้ลวกบ่ะอ๋อซีเคี้ยนน่ะต้มซีนี่น่ะลวกถูกสินก็มี่พ่อบะรัตเต้ทานผู้ชมก้าวไปทานผู้ชมสิพ่อ นีตอนนี้ยู่ตลาดเด้ทุกคนเด้อตลาดสามักีไซฟังหามนาะได้เท่าเ็กศิษย์นั่นหด้อยเด็กสิษย์ไนซ้่าไงอ๋อเออฮะโอเคผู้ตีนไกลเพิ่มันใหญ่อะอ่ะท้งไลยเธอเธอใดก่อนซาเจส่ Sầu chết chả chết Cây cọc đen Cái đuốc mú xịn mù Cái đuốc mú xịn mù Cái đuốc tiết xịn เออนี่รถท่ายูพีโบกันเดยแม่เออจะไปมาไปฟ้นแรกใช่ไหมบ้าเท่าไรเน่ยกูงามนะฉันอะไิเป็นแก่ก็แต่อีตัวนั้นนพี่หนอกกูจะมันก็กินเสียพือเก่าว่ะฉันวะสองงามปะอยากได้ตัวมันทีดอกดอกมันกระดดกมันคืออะไรเนาะชองมัดพักก้ามจอง งามแห่งเลยรวะบวกกับมิสพี่น้องอู้นก้อใหม่น,นออ้อใหม,ม,ม่ก็มีได้ทุกคนม,มักขอมักทีซื้อมักแจงให้พอป่ะ Hoặc là sự bắc lên hoặc là nó lần mặc lên nói là tóc nó mắc ký tóc ăn mắc ký mắc ký mắc ký mắc Mặc mắc ký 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 พักก็มีที่คืนพักงานหมักขึ้นที่ร้นรูปไนน้องไม้น้องไม้กับนางโทรไปต่ออันนี้เจ้าโฮเฮ็ดโฮเฮ็ดไม่ตรงทุกคนเป็นกัะแซ่๊ยบอีหลีพาดปากเน้อยร้านเตยยันยัน ปด่าใหญ่เลยทุกคนไปปลาหงองทุกคนงามงามงาใหยอัยังอย่างนี้ปลาหน่อยวะปลากมทุกคนมาดูการปลานำคล้องขึ้นใหญ่แห้งทุกคนนี่จะปลา่อน้า ลายแห้งเลยวะมีกะเฮดด้วยทุกคนเฮดเฮดเฮดรูปแปดสติ๊กชันเฮ็ดคอนเฮ็ดขอบตอนนี้สดีมอยู่ตลาดซามาคีไซอยู่แคนสวนเขตเฮ็ดพวกเฮ็ดพวกเได้๋ยวด้ไม่ขนุนตา เป็ดปวกข้าวลุ่นอะไรลุนดับเ็ดปวดกจิ๊นอไม่นอไม่ เมื่อนี้กับฝนตกหลัทางพี่น้องมาตลาดกับรดูการเห็ดนะทุกคนเฮ็ดมีหลายชนิดเฮ็ดโกเฮ็ดไข่นะทุกคนจเจ้ลคายเป็นแบบนี้เลยดอกจมจงงามๆเนาะเอาไปแกงไปหนึ่งกินเฮ็ดขาวกับงามงามเฮ็ดไข่ปิ่งเจลกระเสียบนะทุกคนอยู่ตลาดแร่งสามัคีไแขคงสนเขียนะพี่น้องของปลาตามรดูการไล่ค่ะใครมีโอกาสมาทางสนเขียกันอย่าลืมมาหลาะมาสมเดอมีหอยขี้กระต่ายหอยหน้าบานเฮานํำพี่น้องเห็ดผอกเ เฮ็ดเพาะเฮ็ดรวมหมอกรวมมิดมีเมื่อทุกคนเฮ็ดปอกเฮ็ดปลงกเนาะหลังจากเราแต่ละแล้วก็สิไปแวะสื้อเค้กเนาะทุกคนเรื่อวไม่ดีมือหายอันหนึ่งเรื่องไม่ดีมสีเหลือกเด็อไม่ดีมาอันนี้เด้อโอเคปะถ้าไม่ได้สาย้าออกจะวะเนี่ยตอนนี้งำปะนะตอนนี้วงำค่าย เวอตัวไหนัวนึงเออตัวยแ่กอักนะันี้ตวซีเอฟเนี่ยจะไปบอกแค่าเียนมาชิบมบาิอมิาิเาบมาบาเิาิบมาชิบมาชิบมาชิบาบาชาชนบ ยืนนั่งเห่เลยก็จะ <Huh? S 1> <Okay. S 2> ่กเคียนเลยจิบผ้าพอ